สามารถเป็นรถจักรยานและรถขาไถทรงตัวได้คร
ยังัไงคะลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะทำไมถึงว่าเป็น 3ล้อ
บ นี่เลยครับ
3 in 1 คะ
ครับถ้าอยากให้เป็น สามล้อทรงเป็นรถทรงตัวนะครับ ให้เราดึงตรงตัวล็อกอันนี้ออกมาก่อนนะครับ
ทำยังไงคะ
นี่ครับ ดึงตัวล็อกตรงนี้ออกมาจากตรงนี้ครับ แล้วเราก็กดปุ่มสีชมพูตรงนี้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ
อ๋อเมื่อกี้เป็นรถ3ล้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้กำลังจะแปลงร่างเป็นอะไรคะ
เป็น รถขาถ่ายทรงตัวครับ
อ๋อตอนนี้กำลังจะแปลงร่างเป็นรถขาไถทรงตัว
ใช่ครับ แล้วก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับ
ปรับล้อก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เรียกว่าแม่ซื้อคันเดียวได้2อย่างอยากจะเป็นอารมณ์3ล้อก็ได้หรืออยากจะเป็นรถขาไถทรงตัวก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นจักรยานก็ได้ด้วยครับ
เป็นจักรยานก็ได้ด้วยโอ้ยตายละ 3 in 1 จริงๆด้วยค่ะปรับก็ไม่ยากใช่ไหมคะพี่เต้
ใช่ครับแล้วเราก็เอาตัวล็อกมาล็อกตัวนี้เลยครับ
เห็นไหมคะ ปรับแล้วหดลงมามันจะเป็นจักรยานทรงตัวนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับใครที่อยากได้ซื้อตัวเดียวจบนะคะ
นี่เลยครับแล้ววิธีเป็นจักรยานทรงตัวก็ง่ายมากเลยครับ
อ๋อ
ตัวนี้ครับจะมีเดือยนะครับ
ค่ะทำไงคะ
แล้วเราก็ดึงเดือยออกมาครับ
เอาบันไดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอาบันไดออกมาปรับเป็นอะไรคะเป็นจักรยาน
ครับ ใช่ครับ แล้วเราก็ใส่ลงไปตรงนี้เลยครับ
โอ้โหทำไมอเนกประสงค์ขนาดนี้คะ
ครับนี่เลยครับ
โอ้ เป็นจักรยานทรงตัวเลยนะคะ
ใช่ครับ จักรยานสามล้อก็เป็นได้ครับ แล้วก็ปรับเป็นรถสามล้อครับ แค่ใส่บันไดไว้อยู่ครับ
อ๋อ โอเคนะคะแล้วปิดเอาอย่างนี้ค่ะอยากรู้จังเลยน่ะปรับได้มากมายขนาดนี้ราคาเป็นไงคะ
ครับตัวนี้นะครับจากราคาปกติเพียงแค่ 690 บาท วันนี้เราลดให้เหลือ 490 บาทครับ
โอ้โห จากราคา690 บาทแม่ฟังชัดๆนะคะจากราคา690 บาทวันนี้พี่เต้บอกราคาหน้าไลฟ์แชร์ให้ก่อนนะคะ
คร
ลดัไปเลย200
บ
บาทเหลือเพียง 490 บาทเท่านั้น
ใช่ครับ ครับ จากตอนแรกก็ว่าถูกแล้วครับ พอลดลงมาถูกกว่าอีกครับ
โอ้โหจาก690ลดลงมา490แม่จ๋า
ใช่ครับ
สมาชิกร้านนะคะบอกเลยค่ะมาใช้สิทธิ์โปรโมชั่นนี้คุ้มกว่าเลยนะคะ
คร
หรือัใครนะคะเราไม่มีปัญหานะคะสมาชิกร้านลองมากดส่วนลดดูอันไหนคุ้มกว่าเอาอันนั้นนะคะเลือกได้นะคะจะรับส่วนลดในโปรโมชั่นหรือจะใช้สิทธิ์ส่วนลดสมาชิกเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเลยนะคะ
บ ใช่ครับ แล้วเราสามารถปรับระดับแฮนด์ได้ด้วยครับ นี่ครับ กดตรงนี้เลยครับแล้วเราก็
อ๋อโอ้โหปรับได้หลายอย่างจริงๆเลยนะคะรถคันนี้เรียกว่าลูกเล่น
ใช่ครับ
perfect เยอะมากๆมีกี่สีคะพี่เต้คะ
มีกี่สีลูก ครับตัวนี้ครับมีสองสีครับ
ขอดูสีอื่นหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
ค่ะขอดูสีตัวนี้มีสีชมพูเอาใจน้องผู้หญิง
ครับ แล้วก็มีสีแดงเอาใจน้องผู้ชายคร
อ๋อัมีทั้งสีแดงสีชมพูให้เลือกเลยว่าชอบแบบไหนนะคะ
บ ใช่ครับ
โอเคเลยค่ะพี่เต้คะนอกจาก2รุ่นนี้2สีนี้แล้วมีตัวอื่นอีกไหมคะ
มีคร
มาเลัยค่ะขอตัวต่อไปเลยค่ะ
บ ครับตัวต่อไปเลยนะครับ
ค่ะตัวต่อไปเป็นตัวไหนคะเนี่ย วันนี้ของเข้าใหม่เยอะจริงๆเลยนะคะ
นี่เลยครับตัวต่อไปครับ ใช่ครับตัวต่อไปครับ